ลองเปรียบเทียบสองข่าวนะคะว่า คุณอ่านข่าวไหนรู้เรื่องมากกว่ากัน อ่ะลองลองอ่านดูนะคะสัก เอาไม่ถึงนาทีก็ได้สักครึ่งนาทีแล้วกัน อ่ะเป็นไงบ้าง อ่านแล้วอันไหนรู้เรื่อง กาแฟวาวีอ่านรู้เรื่องไหมคะว่าเขาจะทำอะไร นะคะ Microsoft อ่ะ ไม่ค่อย นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างข่าวทางการเงินนะคะเวลาเป็นข่าวทางการเงินมันก็มักจะ บอกนะคะว่าธุรกิจต้องการใช้เงินเพื่อไปทำอะไร นะคะทีนี้จริงๆแล้วข่าวแรกกับข่าวที่สองเนี่ยเนื้อหาจะ มีองค์ประกอบเหมือนกันก็คือว่ามันบอกว่าธุรกิจต้องการใช้เงินไปทำอะไร นะคะแล้วก็จะหาเงินมายังไงทีนี้ข่าวที่สองที่เราอ่านไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าในทางการเงินเนี่ยมันมีคำศัพท์เฉพาะ นะคะมันจะเป็นมันจะเป็นศาสตร์สาขาหนึ่งเลยนะคะที่มันมีศัพท์เทคนิคนะคะหรือที่เราเรียกว่า technical term นะคะเพราะฉะนั้นในบทนี้เนี่ยคุณจะเจอคำศัพท์เฉพาะเยอะมาก นะอยากจะให้นักศึกษาเรียนหนังสือก็เปิดหนังสือตามไปด้วยนะคะแล้วก็อะไรก็ตามที่ครูเน้นนะคะบอกให้ขีดเส้นนะคุณก็ขีดเส้นไว้นะคะคุณจะได้ มีตัวเตือนความจำนะคะว่าเวลาคุณอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบเนี่ยคุณจะได้ดูตรงนี้นะคะให้มันมากกว่าที่อื่นนะคะข่าว Microsoft นะคะคุณก็ ครูฝากไว้นะคะว่าพอจบบทที่เจ็ดนะคะแล้วคุณลองมาอ่านข่าวนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะคะคุณควรจะเข้าใจได้ดีขึ้นมากกว่าวันแรกนะคะที่คุณยังไม่ได้เรียน อ่ะทีนี้มาดูนะคะว่า ในเรื่องของการเงินนะเราเรียนอะไรบ้าง เวลาเราพูดถึงคำว่า financial management นะคะหรือการบริหารการเงิน นะคะวัตถุประสงค์ของมันก็คือว่า คนที่เป็นผู้จัดการในเรื่องการเงินเนี่ยเขามีหน้าที่สำคัญอยู่สามเรื่องนะคะอันที่หนึ่งเลยนะคะ ธุรกิจจะเติบโตได้ต้องมีการลงทุน คนที่เป็น manager นะคะหรือเป็นผู้บริหารฝ่ายการเงินจะต้องเลือกลงทุนในโครงการ ที่สร้างผลดีที่สุดให้กับธุรกิจนะคะนี่เป็นหน้าที่ของเขา นะคะอันที่สองการลงทุนคือการใช้เงิน นะคะหน้าที่อันที่สองของเขาก็คือทำยังไงเขาจะหาแหล่งเงินทุน นะคะหาหาแหล่งเงินทุนเพื่อจะมาใช้ในการลงทุนในข้อที่หนึ่งนะคะนี่เป็นหน้าที่ที่สองของเขา สุดท้ายนะคะเรื่องของการบริหารกิจกรรมการเงินประจำวัน นะคะในทางการเงินเนี่ยเรามองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเงินสด นะคะธุรกิจเนี่ยเราเรียนมาแล้วนะคะว่าในเรื่องของบัญชีนะคะว่าเวลาที่เราขายของมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องขายเป็นเงินสด นะคะโดยธรรมเนียมการค้าทั่วๆไปเรามักจะให้สินเชื่อกับลูกค้าของเรานะคะเพราะฉะนั้นคุณมียอดขายเป็นร้อยล้านพันล้านแต่เป็นยอดขายเงินเชื่อทั้งหมดนะคะเงินสดมันไม่มีเข้ามานะคะในทำนองเดียวกันค่าใช้จ่าย ถึงเวลา จะต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานนะคะจ่ายเงินเดือนคนงานคุณไม่สามารถขอเครดิตเขาได้ว่าเออขอเวลาสามสิบวันนะคะเถ้าแก่จะไปหาเงินมาจ่ายอันนี้ทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะบริหารจัดการยังไงในเรื่องของการเก็บหนี้นะคะในเรื่องของการจัดการกระแสเงินสดให้มันเพียงพอใช้กับ การดำเนินงานประจำวันของธุรกิจนะคะนี่ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารการเงิน นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อดูจากหน้าที่ของเขานะคะเราก็สามารถนำมาสรุป เป็น เป้าเออเป็นนิยามนะคะเป็นนิยามของคำว่าการบริหารการเงินนะคะนั่นก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับ การดำเนินงานห้าด้านนะคะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การวางแผนวางนโยบาย นะคะ financial management นะคะมันมีคำว่า management นะเราเรียนในเรื่องของการจัดการมาแล้วนะคะว่าการจัดการจะต้อง เริ่มต้นด้วยการวางแผนนะคะการเงินก็เช่นกันนะคะก็ต้องมีการวางแผนมีการวางนโยบายนะคะอันที่สองลงทุน นะคะที่พูดมาแล้วเมื่อลงทุนแล้วนะคะคุณก็จะต้องมองถึงเรื่องของการหาเงินทุน นะคะผู้บริหารที่ดีจะลงทุนทำอะไรนะอย่าพูดแต่ปากนะคะต้องหาเงินมาใช้ด้วยนะคะอันนี้เป็นหน้าที่นะคะอันที่สาม นะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะเราจะต้องมีเรื่องของการควบคุม นะคะการควบคุมก็ดูว่า เราลงทุนเป็นไปตามเป้าหมายไหมนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นไปตามสิ่งเออเป็นเป็นไปตามที่เราวางไว้หรือเปล่า นะคะสุดท้ายเป็นการประเมินผล นะคะก็คือประเมินตามวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานนะคะว่าเราตั้งไว้กี่ข้อบรรลุหรือเปล่านะคะโดยทั่วไปนะคะเพื่อให้องค์กรธุรกิจมันมีความยั่งยืนนะคะยั่งยืนก็แปลว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจปีสองปีนะคะเราทำเพื่อที่จะให้มันเติบโตต่อไปแล้วก็อยู่รอดได้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจนะคะโดยเฉพาะเป้าหมายอย่างยิ่งเออโดยเฉพาะเป้าหมายทางการเงินนะคะเราเน้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าทำยังไงธุรกิจถึงจะสร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ถือหุ้นได้ นะคะเพราะว่าในการทำธุรกิจนะคะส่วนใหญ่ธุรกิจถึงแม้จะเริ่มต้นจากการเป็นเจ้าของคนเดียวนะคะเมื่อเวลาผ่านไปมันโตขึ้น
จะลอง คือตอนนี้มัน
นะคะคุณหลีกเลี่ยงรูปแบบที่เป็นบริษัทจดทะเบียนไม่ได้
มันสอบมันขึ้น แต่แล้วสาขาวิชาไป
นะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงผู้ถือหุ้น
เรียน ลองไป
ถึงจะมีความมั่งคั่งที่เราเรียกว่าความมั่งคั่งสูงสุด
ลอง ลอง ว่า ให้แบบสาขาวิชาที่ ให้ จอง
ทีนี้ความมั่งคั่งสูงสุดคืออะไรนะคะมันดูแล้วมันเป็นสิ่งที่
ไม่รู้ว่าจอง
มันฟังดูดีนะคะแต่ว่ามันจะวัดยังไง
เปิดเลยเปิด
นะคะความมั่งคั่งสูงสุดเขาก็บอกว่า
มันมันจะมีมันจะมี เขาเขามี
เราสามารถวัดได้นะคะว่ากิจการ
มัน
สร้างความมั่งคั่งสูงสุดให้กับผู้ถือหุ้นหรือเปล่านะคะโดยดูว่าธุรกิจของเรานะคะหรือที่เราเรียกว่า firm value มันมีมูลค่าสูงพอหรือยัง ทีนี้ นะคะก็เกิดปัญหาว่าแล้วมูลค่าธุรกิจนะคะมันดูจากไหน นะคะเขาก็บอกว่ามูลค่าธุรกิจมันสะท้อนผ่านสายตานักลงทุนนะคะอยู่ที่ราคาหุ้นในตลาด
แบบ
ในตลาดหุ้น นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเป็นตัวบอกนะคะว่าธุรกิจเราสร้างความมั่งคั่งสูงสุดให้กับผู้ถือหุ้นหรือยังนะคะก็ดูว่าราคาหุ้นในตลาดของเราเนี่ยมันสูงพอหรือยัง นะคะถ้าเทียบกับคู่แข่ง
ลองตาราง
หุ้นของเราถูกกว่าหรือแพงกว่าคู่แข่ง
ลอง
นะคะอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ
อาจารย์ก็
ที่เห็นได้ชัด
ภาควิชา
เอาตลาดหุ้นไทยแล้วกัน นะคะแล้วเราเรียนเรื่องการเงินนะคะเราก็เอาตัวอย่างใน
มันต้องลงตาราง
อุตสาหกรรมการเงินก็คือ banking industry นักศึกษาทราบไหมคะว่า
คือไม่รู้ตาราง
ธนาคารพาณิชย์ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะใหญ่ที่สุดก็คือมีสินทรัพย์มีลูกค้านะคะมากที่สุดคือธนาคารอะไร ทราบไหมคะ อืม หนูว่าแบงก์อะไรคะ อ่าหนูก็ได้ค่ะ อ่าเนี่ยที่เกาหูเนี่ย
แปด
ไทยพาณิชย์นะคะเพื่อนบอกว่าธนาคารพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดมีสินทรัพย์มากที่สุดนะคะสินทรัพย์เราเรียนมาแล้วก็คือทรัพยากรที่ใช้หารายได้ นะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจที่มีสินทรัพย์มากที่สุดมันก็น่าจะมีมูลค่า กิจการสูงสุด
เนี่ยยี่สิบแปด
นะคะแล้วก็จะควรจะมีราคาหุ้นสูงสุดตามมาด้วยเพื่อนบอกว่าแบงก์ไทยพาณิชย์ มีคนว่าแบงก์อื่นไหมคะ อืม แบงก์อะไร มีคำตอบอื่นไหมคะอ่ะคุณก็ได้ค่ะที่ใส่แว่นเนี่ย นั่นแหละ แจ็คเก็ตกสิกรนะคะเพื่อนบอกว่าแบงก์กสิกร ยังไม่ใช่ ออมสินก็ไม่ใช่
ไทย
กรุงไทยไม่ใช่ กรุงเทพ เออทำไมไม่นึกถึงแบงก์กรุงเทพ sec นี้แปลกมากนะคะ sec อื่นพอถามว่าแบงก์อะไรที่ใหญ่ที่สุด มีลูกค้ามากแล้วก็สินทรัพย์มากเขาจะตอบว่าแบงก์กรุงเทพ sec นี้ไม่ใช่ลูกค้าแบงก์กรุงเทพใช่ไหมคะ นะคะแบงก์กรุงเทพเป็นเป็นธนาคารนะคะใหญ่เป็นอันดับหนึ่ง นะในปัจจุบันนี้นะคะจริงๆเขาใหญ่เป็นอันดับหนึ่งมานานแล้ว อันดับสองทราบไหมคะแบงก์อะไร กรุงไทย เพื่อนว่าใช่ไหม เออ นะคะอันดับสองคือแบงก์กรุงไทยอันดับสามล่ะคะเอาสามอันดับก่อน อันดับสามเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบราคาหุ้น หนูว่าแบงก์อะไรคะอ่ะระหว่างกสิกรกับ เอส ซี บี ไทยพาณิชย์ หืม อ่าใครเป็นแฟน เอส ซี บี ก็บอกว่า เอส ซี บี นะใครเป็นแฟน K-Bank ก็บอก K-Bank นะคะจริงๆ เอส ซี บี กับ K-Bank เนี่ยสินทรัพย์พอๆกันนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าจะติดอันดับสามอันดับแรกนะคะจะเป็นกสิกร นะคะเพราะฉะนั้นลองดูแบงก์สูงเออใหญ่ที่สุดสามอันดับแรก นะคะก็คือ กรุงเทพกรุงไทยกสิกรนะคะอันดับสี่เนี่ยจะเป็นไทยพาณิชย์แล้วก็อันดับห้าแบงก์อะไรทราบไหมคะ แบงก์กรุงศรีนะคะแบงก์กรุงศรีนี่ไม่จัดเป็นแบงก์ใหญ่แล้วนะคะจัดเป็นแบงก์ขนาดกลาง อ่ะ ทีนี้แบงก์กรุงเทพนะคะเป็นแบงก์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะมีมีสินทรัพย์มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะมีมูลค่ากิจการสูงสุด นะคะเมื่อดูราคาหุ้นในตลาดหุ้นมีใครเล่นหุ้นไหมคะในห้องนี้ พ่อคุณแม่เล่นหุ้น หุ้นแบงก์กรุงเทพนะคะโดยทั่วๆไปแล้วเขาขายอยู่ที่ประมาณ นะคะบางบางทีช่วงดีๆนี่ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ต่อหุ้น นะคะทีนี้ถ้าหุ้นแบงก์กรุงเทพนะคะเป็นหุ้น ของธนาคารที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งนะคะสมมติราคาขายหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะปัจจุบันนี้ครูก็ไม่ได้อัปเดตนะคะแต่ว่าแบงก์กรุงเทพไม่เคยขายต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะบางทีก็ขึ้นไปร้อย ร้อยหกสิบก็มีนะคะสมมติว่าแบงก์กรุงเทพขายปัจจุบันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบคุณว่าแบงก์กรุงไทยนะคะแบงก์เบอร์สองหุ้นเขาควรจะราคาเท่าไหร่ เดาเดา เท่าไหร่นะคะเบอร์สองนะเบอร์หนึ่งเขาหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเป็นหุ้นที่แพงที่สุดในใน industry นี้จริงๆนะคะคือหนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนะคะ คุณว่ากรุงไทยเท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง แล้วกสิกรล่ะคะ อ่าเพื่อนบอกกสิกรก็แปดสิบสิคะก็เป็นเบอร์สาม นะคะคุณเชื่อไหมคะว่าหุ้นแบงก์กรุงไทยนะคะเป็นแบงก์เบอร์สอง ราคาหุ้นของเขาเนี่ยขึ้นไปสูงที่สุดนะคะประมาณยี่สิบบาทต้นๆนะคะปัจจุบันนี้ครูว่าแบงก์กรุงไทยอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาท คุณเห็นไหมคะว่ามันมันต่างจากแบงก์กรุงเทพประมาณสิบเท่า ส่วนแบงก์เบอร์สามนะคะแบงก์กสิกร หุ้นกสิกรนะคะเป็นเบอร์สามนะคะ อยู่ที่ร้อยต้นๆร้อยสิบบาทร้อยเจ็ดบาท นะคะคุณเห็นไหมคะว่าสามแบงก์นะคะถึงแม้จะมีขนาด เรียงลำดับหนึ่ง สอง สามนะคะแต่มูลค่าหุ้นไม่ใช่ นะคะหุ้นแบงก์ กรุงไทยเบอร์สองนะคะเทียบกับกสิกรเบอร์สามก็สู้ไม่ได้นะคะเทียบกับไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์ก็สู้เขาไม่ได้ไทยพาณิชย์ก็ราคาหุ้นไล่ๆกับกสิกร นะคะและหุ้นอันดับห้าก็คือแบงก์กรุงศรี นะคะแบงก์กรุงศรีเป็นแบงก์เล็กกว่า กรุงไทยเกือบครึ่งหนึ่ง นะคะแต่ราคาหุ้นของเขาเนี่ยตอนนี้ก็ขายอยู่ที่สามสิบ สามสิบกว่าบาท นะคะยังไงก็สูงกว่าแบงก์กรุงไทยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า นักลงทุนนะคะตีราคาหุ้นแบงก์กรุงไทยต่ำ นะคะต่ำกว่ากสิกรเยอะเลยนะคะ คุณก็ลองนึกภาพนะคะภาพลักษณ์ของแบงก์กรุงไทยกับกสิกรหรือไทยพาณิชย์ก็ได้นะคะมันสู้กันไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือว่ามูลค่าของกิจการไม่เท่ากันถึงแม้จะมีสินทรัพย์แต่มันก็ใช้ในการหารายได้นะคะหรือใช้ในการดำเนินงานไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะคะมันก็เลยมาสะท้อนอยู่ในราคาหุ้น นะคะคุณจะเห็นว่าเวลาที่พูดถึงแบงก์ใหญ่นะคะบางคนก็ไม่ได้นึกถึงแบงก์กรุงไทยนะคะคิดถึงแต่แบงก์กรุงเทพกสิกรแล้วก็ไทยพาณิชย์ นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่านักลงทุนนะคะเป็นคนกำหนดราคาตลาดหุ้นโดยดูจากมูลค่าที่เขามองว่ากิจการมีมูลค่าสูงหรือต่ำทีนี้ก็มีคำถามนะคะว่าแล้วทำไมนะคะเราถึงไปเน้นที่ความมั่งคั่งไปเน้นที่ราคาหุ้นนะคะทำไมเราไม่ดูที่กำไรนะเพราะเราเรียนเรื่องของบัญชีมาแล้วนะคะว่าบัญชีเนี่ยเวลาเขาทำงบกำไรขาดทุนเราก็จะสนใจในเรื่องของกำไร นะคะสาเหตุที่ไม่ได้ดูกำไรเพราะว่า เราเรียนมาแล้วว่ากำไรเป็นแค่ตัวเลขนะคะธุรกิจจะหากำไรก็โดยมีการสร้างรายได้นะคะสร้างรายได้ขึ้นมาแล้วก็มีการบันทึกรายได้แล้วก็หักค่าใช้จ่ายจะได้กำไร ทีนี้รายได้ นะคะไม่ใช่ตัวเงิน นะคะรายได้คือตัวเลขทางบัญชีที่บอกว่าเราขายสินค้าไปเท่าไหร่ไม่ได้แปลว่าเราจะเก็บเงินได้
มา ทำกี่ข้อแล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นเป็นตัวเลขทางบัญชีเท่านั้น
ทำได้กี่ข้อแล้ว
อันที่สอง
ห้ากว่า
นะคะเวลาคุณคิดกำไร นะคะคุณก็เอารายได้หักค่าใช้จ่าย
ถ้ามีทำได้เรียนที่อยู่
ไม่มีสูตรคำนวณตรงไหนเลยที่เอาเรื่องของความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ข้อสอง ข้อหนึ่งข้อสองข้อห้า
นะคะคุณมีออเดอร์เข้ามาหนึ่งร้อยล้านคุณก็ลงบัญชีว่าคุณมียอดขายร้อยล้าน นะคะไม่ได้คำนึงเลยว่าร้อยล้านนี้คุณจะเก็บได้หรือเปล่า นะคะลูกค้าอาจจะเบี้ยวก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะ อันที่สาม การคิดกำไรไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของปัจจัยนะคะไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเวลา นะคะในทางการเงินเวลามีความสำคัญมาก นะคะเวลาคุณคิดกำไรเห็นไหมคะคุณเอารายได้หักค่าใช้จ่ายได้กำไร นะคะเวลามีความสำคัญ กับค่าของเงินในทางการเงิน อันนี้จริงนะคะ ถามตัวเราจริงไหมเวลามีความสำคัญกับค่าของเงิน นะคะเราอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะมันสำคัญมันมีความสำคัญยังไง อ่ามีตัวอย่างนะคะยกให้ดูง่ายๆสมมุตินะคะครูมีทางเลือกให้นักศึกษาสองทางเลือก นะคะทางเลือกที่หนึ่งครูบอกว่านักศึกษา นะคะวันนี้ครูใจดีนะตรุษจีนนะคะครูให้เงินพวกคุณคนละ สองพัน บาทเดี๋ยวนี้เลย เอาไหมคะ คุณก็เออดีไหม นะแต่คุณก็นึกว่าแล้ว option ที่สองล่ะทางเลือกที่สอง นะคะทางเลือกที่สองครูก็บอกว่าถ้าคุณไม่เอา option แรกคือ สองพัน บาทจ่ายเดี๋ยวนี้เลยนะคะครูให้พวกคุณ ห้าพัน แต่คุณต้องรอวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม อันนี้คุณก็เริ่มคิดแล้วนะคะคุณจะเอาทางเลือกที่หนึ่งหรือทางเลือกที่สอง มีใครเลือกทางเลือกที่หนึ่งไหมคะ รับ สองพัน เดี๋ยวนี้เลย แล้วคุณก็เอาเงินไปใช้ทำอะไรก็ได้นะคะจะไปเลี้ยงสาวจะไปเติมเงินมือถือหรืออะไรก็ตามแต่ มีคนหนึ่งยกมือครูเห็น เขาจะเอา สองพัน เดี๋ยวนี้ ที่เหลือ ห้าพัน ใช่ไหม ที่เหลือรับ ห้าพัน นะคะที่เหลือมองว่าทำไมต้องไปเอา สองพัน ล่ะรออีกอาทิตย์กว่าๆก็วันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็ได้เงิน ห้าพัน บาท นะคะนี่ก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณรับ สองพัน นะครูก็ให้เงิน นักศึกษาคนนี้ไปนะคะ สองพัน นะที่เหลือทั้งห้องคุณก็รอวันที่สามสิบเอ็ดนะคะคุณก็ไปหาอาจารย์นะคะครูก็อยู่ที่ภาคการจัดการนี่แหละชั้นสี่ที่คุณไปดูคะแนนสอบกันนะ นะคะเดินเลยเข้าไป นิดหน่อยก็เจอนะคะพอวันที่สามสิบเอ็ดนะคะคุณก็ขึ้นไปเลย นะคะแล้วไปบอกเจ้าหน้าที่ว่ามาพบอาจารย์สรัญญานะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าจะให้เงินผม ห้าพัน บาท วันที่สามสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ก็บอกอ๋ออาจารย์สรัญญาเหรอคะอาจารย์เพิ่งลาออกไปเมื่อวานนี้เอง นะคุณเห็นไหมคะว่าในทางการเงินนะคะเขามองว่าการรับเงินในอนาคตนะคะมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นในทางการเงินมองว่าเงินในปัจจุบันมีค่ามากกว่าเงินจำนวนเดียวกันในอนาคต นะคะเขาจะมีวิธีคิดมีสูตรของเขานะคะก็คือเงินร้อยบาทถ้าคุณรับวันนี้เลยมันจะมีค่าเต็มหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าคุณรับในอีกสิ้นเดือนนะคะหรือสิ้นปีมูลค่าเงินจะเมื่อคิดกลับมาเป็นปัจจุบันจะเหลืออยู่แค่เก้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง นะคะสาเหตุเขาบอกว่าหนึ่งเลยคุณอาจจะไม่ได้เงิน นะคะสองเงินที่คุณได้มาอาจจะซื้อสินค้าตัวเดิมไม่ได้แล้วเพราะราคามันขึ้น นะคะเพราะฉะนั้น ค่าของเงินกับเวลานะคะในทางบัญชีไม่ได้คิด นะคะต่อมาการทำกำไรสูงสุดเป็นเป้าหมายระยะสั้นธุรกิจที่เน้นกำไรนะคะมีทางเลือกอยู่แค่สองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งเพิ่มรายได้ นะคะทางเลือกที่สอง ลดค่าใช้จ่าย นะคะทีนี้การเพิ่มรายได้เนี่ยในการทำธุรกิจถือว่ายากมาก นะคะคุณจะมีรายได้เพิ่มคุณอาจจะเพิ่มราคาสินค้าพอเพิ่มราคาสินค้าคุณก็ขายได้น้อยลง นะคะหรือคุณอาจจะ หาลูกค้าเพิ่มซึ่งก็หายากมากนะคะเพราะฉะนั้นจะทำกำไรให้มากธุรกิจส่วนใหญ่เลือกวิธีสั้นๆนะคะแบบคิดสั้นๆคือลดค่าใช้จ่าย ที่พอลดค่าใช้จ่ายนะคะมันจะเกิดผลกระทบกระเทือนเยอะแยะเลย นะคะอย่างเช่นคุณ ไม่มี โอ ที นะคะหรือเคยเลี้ยงข้าวคนงานคุณก็ไม่เลี้ยงแล้วนะคะจะลดค่าใช้จ่ายอันนี้ในระยะยาวเขาบอกว่ามันมันบั่นทอนความอยู่รอดของธุรกิจ นะคะคนที่เขาทำงานแล้วเขาประสบสภาพแวดล้อมที่เขาไม่พอใจนะคะเขาก็ออกนะคะหรือถ้าเขาไม่ออกเขาจะอยู่แบบจำใจนะคะทำงานได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะคะสุดท้ายการทำกำไรสูงสุดอาจไม่ได้คำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า stakeholders นะคะเพราะอะไรคุณเน้นแต่กำไรนะคะเน้นแต่ตัวเอง ลูกจ้างนะคะซึ่งเป็น stake stakeholders คนหนึ่งคุณก็ไม่ได้คิดถึง นะคะชุมชนคุณก็ไม่ได้คิด นะคะทำยังไงถึงจะ ลดมลพิษที่ปล่อยสู่ชุมชนอ่ะไม่ทำและจะลดค่าใช้จ่ายจะเอากำไรนะคุณก็ไม่ได้ทำนะคะหรือคู่ค้าของคุณนะคะเขาขายวัตถุดิบให้คุณนะคะแล้วก็สินค้าของคุณเนี่ย คุณอยากจะทำกำไรให้มากกว่านี้คุณก็ไปลดต้นทุนด้วยการไปบีบเขาว่าถ้าราคาเท่านี้ไม่ซื้อซื้อมานานแล้วต้องลดให้ฉันมากกว่านี้นะคะอันนี้ก็ทำให้ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีส่วนได้ส่วนเสียกับกิจการเขาก็เดือดร้อนนะคะมันก็ไม่ยั่งยืน นะคะทีนี้เพราะฉะนั้นนะคะในการสร้างมูลค่าสูงสุดให้กับผู้ถือหุ้นนะคะบริษัทที่มี ฝ่ายการเงินนะคะเขามักจะกำหนดเป้าหมายของการบริหารการเงินเอาไว้สามเรื่อง นะคะอันที่หนึ่งเราเน้นกำไรเหมือนกันนะเพราะธุรกิจเนี่ยนะคุณไม่ทำกำไรมันอยู่ไม่ได้นะคะแต่กำไรที่ธุรกิจเน้นนะคะมันเป็นความสามารถในการทำกำไร ทำยังไงนะคะคุณถึงจะขายของได้ทำยังไงลูกค้าถึงจะกลับมาซื้อซ้ำนะคะทำยังไงคุณถึงจะ เปลี่ยนใจลูกค้าของคู่แข่งให้มาซื้อสินค้าของคุณนะคะนี่เป็นความสามารถในการทำกำไร อันดับที่สองความเสี่ยง นะคะในการทำธุรกิจมีความเสี่ยงนะคะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงมันก็ไม่ดี นะคะเราทำธุรกิจนะคะเป้าหมายของการบริหารการเงินก็คือ เน้นความเสี่ยงที่ต่ำนะคะต่ำในระดับที่เรายอมรับได้ นะคะสุดท้ายเรื่องของสภาพคล่องนะคะในทางการเงินมองเงินสดสำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นสภาพคล่องก็คือดูว่ากิจการมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินสดได้ดี มากน้อยแค่ไหน นะคะนี่ก็จะเป็นเป้าหมายสามอันสำหรับงานบริหารการเงิน ทีนี้ที่พูดมาเนี่ยนะคะมันมีความสัมพันธ์กันยังไง นะคะระหว่างที่บอกว่า เป้าหมายสามด้านนะคะแล้วก็ราคาหุ้น นะคะอันนี้จะอยู่ในหนังสือนักศึกษานะคะ ก็ให้ดูความสัมพันธ์นะคะมันเริ่มต้นมาจากธุรกิจเนี่ยนะคะมีเป้าหมายองค์กรว่าทำยังไงเราถึงจะสร้างความมั่งคั่งสูงสุดให้กับผู้ถือหุ้น นะคะทีนี้พอเราตั้งเป้าองค์กรอย่างนี้แล้วนะคะเราก็ดำเนินการบริหารการเงินตามสามวัตถุประสงค์นะคะที่เมื่อกี้พูดไป นะคะเสร็จแล้วเราก็มาทำฟังก์ชันนะคะหรือหน้าที่ทางด้านการบริหารการเงินก็คือเริ่มจากการวางแผน นะคะเพื่อให้ได้บรรลุบรรลุวัตถุประสงค์คุณต้องวางแผนนะคะแล้วคุณก็ตัดสินใจสองเรื่องนะคะในเรื่องของ จะลงทุนทำอะไร แล้วจะหาเงินที่ไหนมาใช้ในการลงทุน นะคะทีนี้ลงทุนก็ลงทุนส่วนใหญ่จะลงทุนในสินทรัพย์ นะคะสินทรัพย์เราก็บอกแล้วว่าคือทรัพยากรที่ใช้หารายได้นะคะเพราะฉะนั้นลงทุนก็ลงทุนในสินทรัพย์ เงินหามาจากไหนนะคะหามาได้สองแบบ แบบที่หนึ่งนะคะคือก่อหนี้ ก่อหนี้ก็คือคุณไปกู้เข้ามานะคะแบบที่สองคุณ ขายหุ้นนะคะส่วนของเจ้าของก็คือหาทุนโดยการขายหุ้น นะคะทีนี้ไม่ว่าคุณจะก่อหนี้หรือคุณจะขายหุ้นนะคะก่อหนี้นี่มันเห็นชัดๆนะคะคุณเสียดอกเบี้ย นะคะตรงนี้มันก็จะเป็นต้นทุน ทีนี้พอคุณเอาเงินไปลงทุนนะคะสิ่งที่ได้ก็คือผลตอบแทน นะคะเมื่อมีการเปรียบเทียบผลตอบแทนกับต้นทุนเงินทุนนะคะถ้ากิจการของคุณทำผลตอบแทนได้สูงกว่าต้นทุนเงินทุนมาก นะคะอันนี้นักลงทุนในตลาดหุ้นเขาก็จะมองว่าธุรกิจคุณมีมูลค่าสูง นะคะเช่นเดียวกับที่แบงก์กรุงเทพเขาทำอยู่นะคะก็คือว่าเป็นธนาคารซึ่งทำกำไรได้มากนะคะต่อเนื่อง เป็นหลายสิบปีนะคะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นของมันก็จะสูงตามไปด้วยนะคะนี่คือจากมุมมองของนักลงทุนนะคะสไลด์แผ่นนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเป้าหมายสูงสุดขององค์กรนะคะกับราคาหุ้น ทีนี้มาดูรายละเอียดนะคะของคำว่าหน้าที่ทางการเงินนะคะที่บอกว่าหน้าที่ทางการเงินมีอยู่สามเรื่องนะคะอันที่หนึ่งก็คือวางแผนนะคะอันที่สองคือเรื่องของการลงทุนหรือการจัดสรรเงินทุนนะคะแล้วอันที่สามเป็นเรื่องของการหาเงินนะคะ อันนี้ใครมีหนังสือเปิดตามไปเลยนะคะอยู่หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะการวางแผนก็จะมีอยู่สองแบบนะคะแผนระยะสั้นกับแผนระยะยาวนะคะเกณฑ์ที่จะดูว่าอะไรเป็นแผนระยะสั้นก็ใช้เกณฑ์หนึ่งปีเป็นหลักนะคะแผนระยะสั้นก็คือแผนซึ่งเราวางไว้ภายในระยะเวลาไม่เกินปีหนึ่งนะคะแผนสั้นๆสามเดือนหกเดือน นะคะส่วนแผนระยะยาวก็คือแผนที่มีระยะเวลาดำเนินงานเกินปี นะคะ ทีนี้เครื่องมือนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการวางแผนมันก็จะไปใช้เครื่องมือที่มาจากบัญชีนะคะอันที่หนึ่งเรื่องของการวิเคราะห์งบ นะคะจะวางแผนคุณต้องวิเคราะห์ผลการดำเนินงานให้เป็น นะคะงบการเงินก็คือผลการดำเนินงานที่ผ่านมาแล้วในอดีต ส่วนงบประมาณนะคะงบประมาณเป็นประมาณการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะคะคุณก็ต้องทำประมาณการว่าคุณจะมีเงินสดรับมีเงินสดจ่ายเท่าไหร่จะลงทุนทำอะไรบ้าง นะคะนี่เป็นการประมาณไปในอนาคต สุดท้ายนะคะการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะคะเวลาคุณทำธุรกิจคุณควรจะทราบว่าจุดคุ้มทุนของคุณเป็นเท่าไหร่ นะคะอันนี้ในหนังสือนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหัวข้อ สามจุดหนึ่ง สองบรรทัดสุดท้ายของหัวข้อ สามจุดหนึ่ง เจอไหมคะขีดเส้นใต้เลยนะคะการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนคือการทราบถึงปริมาณการผลิต หรือการขายนะคะในระดับที่ทำให้ธุรกิจมีรายได้เพียงพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่าย นะคะจุดคุ้มทุน นะคะเป็นปริมาณการผลิต หรือปริมาณการขายในระดับที่ธุรกิจมีรายได้เพียงพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่าย นะคะนั่นก็คือคุณจะต้องทราบว่าในการทำธุรกิจนะคะคุณจะต้องขายสินค้ากี่หน่วย นะคะถึงจะเพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น นะคะยกตัวอย่างเช่นคุณขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ นะคะในการขายก๋วยเตี๋ยวแต่ละวันนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะนะคะค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างคนงานค่าซื้อเส้นค่าซื้อลูกชิ้นอะไรพวกนี้นะคะค่าซื้อผักมันมีค่าใช้จ่ายจำนวนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องคำนวณให้ได้นะคะว่าคุณจะต้องใช้ขายก๋วยเตี๋ยวกี่ชาม นะคะถึงจะพอกับค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายในแต่ละวัน นะคะหลังจากนั้นแล้วมันจะเป็นกำไรของคุณ นะคะนี่เป็นเรื่องของจุดคุ้มทุน ทีนี้มาดูหน้าที่ที่สองนะคะการจัดสรรเงินทุนนะคะการจัดสรรเงินทุนก็ทำได้ นะคะในเรื่องของจัดสรรลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียน นะคะสินทรัพย์ถาวร นะคะแล้วก็เรื่องของการจ่ายเงินปันผล นะคะการจ่ายเงินปันผลก็คือเวลาที่คุณทำธุรกิจแล้วมีกำไร นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะกันออกมาเพื่อจ่ายปันผลให้กับคนที่เข้ามาซื้อหุ้น นะคะทีนี้มาดูการลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะสินทรัพย์หมุนเวียนก็จะ ประกอบด้วยเงินสดนะคะคุณจะมีเงินสดอยู่ในกิจการเท่าไหร่ นะคะมีมากมีน้อยเพียงพอที่จะให้หมุนเวียนในการดำเนินงานประจำวัน นะคะอันที่สองลูกหนี้การค้านะคะในการทำธุรกิจ คุณต้องให้เครดิตนะคะเทอมการค้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะบริหารยังไงให้ถ้าคุณไม่ให้เครดิตเขานะคะคุณรับแต่เงินสดนะคะลูกค้าอาจจะไม่พอใจ นะคะทีนี้ทำยังไงถึงจะให้มีเงินสดหมุนเวียนในขณะเดียวกันลูกค้าก็ยินดีจะทำธุรกิจกับเรานะคะนี่ก็อาศัยเรื่องของการบริหารจัดการ อ่าทีนี้ใครมีหนังสือนะคะเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปด ประมาณพารากราฟที่สาม เห็นคำว่าเงื่อนไขสินเชื่อไหมคะ เรื่องของลูกหนี้การค้านะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าคุณจะต้องกำหนดเงื่อนไขสินเชื่อให้กับลูกค้า นะคะทีนี้การเขียนเงื่อนไขสินเชื่อนะคะเราเรียนวิชานี้แล้วนะคะจะต้องเข้าใจว่าเวลาที่เขาเขียน นะคะในตัวอย่างเขายกให้นะคะว่า สองทับสิบ N ทับสามสิบ อันนี้คุณต้องอ่านเทอมการค้าให้เป็น นะคะคุณต้องอ่าน credit term ให้เป็นนะคะถ้าเขาเขียน สองทับสิบ N ทับสามสิบนะคะเวลาอ่านคุณอ่านจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะดูที่ N ทับสามสิบ คุณจะเห็นว่าเขาบอกว่า N ทับสามสิบ แปลว่าธุรกิจให้เวลาลูกค้าสามสิบวันในการจ่ายหนี้ นับตั้งแต่เขาส่งสินค้าไปให้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอ N ทับหกสิบ N ทับสี่สิบห้านี่คุณก็ต้องเข้าใจนะคะว่ามันแปลว่าอะไร ทีนี้ สองทับสิบ สองตัวที่หนึ่งแปลว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนลด นะคะสิบตัวถัดมานะคะแปลว่าระยะเวลาที่คุณจะได้ส่วนลด นะคะเพราะฉะนั้น สองทับสิบ แปลว่าลูกค้าได้รับส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระเงินภายในสิบวัน นะพอมาเขียนรวมกันนะคะเป็น สองทับสิบ N ทับสามสิบ ก็แปลว่าเงื่อนไขสินเชื่อคือลูกค้า นะคะมีระยะเวลาในการชำระหนี้สามสิบวัน แต่ถ้าลูกค้าชำระภายในสิบวันลูกค้าจะได้รับส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็เป็นเป็นหลักในการอ่าน ตัวต่อมานะคะของสินทรัพย์หมุนเวียนก็คือตัวสินค้าคงเหลือหรือสินค้าคงคลัง นะคะอันนี้มีความสำคัญมาก กับ